สวัสดีครับพี่น้องสำหรับบทเรียนรากฐานชีวิตคริสเตียนในวันนี้นะครับเราจะดูในตอนที่6นะครับเกี่ยวกับการเฝ้าเดี่ยวนะครับการเฝ้าเดี่ยวพี่น้องครับเด็กๆมีการเจริญเติบโตได้โดยสารอาหารต่างๆที่เข้าไปสู่ร่างกายจนทำให้เกิดการพัฒนาร่างกายฉันใดนะครับการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณก็ต้องมีอาหารที่ช่วยให้เจริญเติบโตเช่นกันนะครับพระวจนะแห่งความจริงของพระเจ้านะครับเป็นอาหารสำหรับการเจริญเติบโตสิ่งนี้มีอยู่แล้วเพียงแต่จะจัดสรรเวลาให้เหมาะสมได้อย่างไรเพื่อจะอยู่ตามลำพังกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ทุกวันนะครับการเฝ้าเดี่ยวนะครับไม่ใช่การศึกษาพระคัมภีร์อย่างเอาเป็นเอาตายไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นเวลาที่จะทูลพูดคุยสนทนากับพระเจ้าโดยผ่านการอธิษฐานการอธิษฐานเป็นส่วนสำคัญนะครับในชีวิตประจำวันของเราที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการฝึกวินัยฝ่ายวิญญาณอันจะนำมาซึ่งสันติสุขและความชื่นชมยินดีไม่ใช่เป็นเพียงหน้าที่ที่ต้องทำเท่านั้นนิสัยดีๆนะครับและชีวิตดีๆไม่อาจเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแต่ต้องได้รับการอบรมบ่มนิสัยมาตั้งแต่แบบเบาะนิสัยดีๆในฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันนะครับต้องเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อยังเยาว์วัยในฝ่ายจิตวิญญาณนะครับนั่นคือในทันทีที่ผู้หนึ่งผู้ใดกลับใจรับความรอดด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาเป็นดุจทารกฝ่ายวิญญาณที่ควรได้รับการอบรมบ่มนิสัยในการให้เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นการส่วนตัวโดยเร็วเพราะหากจะทำเช่นนั้นอย่างต่อเนื่องซึ่งจะเกิดเป็นนิสัยใหม่ตามที่พระเจ้าทรงประสงค์และพัฒนาความสัมพันธ์นะครับที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้าจนผู้เชื่อใหม่นั้นมีนิสัยใจคอหรือบุคลิกลักษณะที่คล้ายคลึงกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงควรแสวงหาการทรงนำของพระเจ้าในชีวิตแต่ละวันของเราผ่านการใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์นะครับพี่น้องน่าจะคุ้นหูหรือคุ้นเคยกับคำว่า pasteurize นะครับหรือกระบวนการการทำลายเชื้อแบคทีเรียบางชนิดในการใช้ความร้อนการ pasteurize หรือ pasteurization นะครับใช้เวลาและอุณหภูมิแตกต่างกันเช่นอุณหภูมิ 62.8 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 30 นาทีหรือ 77 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาทีผู้คิดค้นวิธีการนี้คือหลุยส์ ปาสเตอร์นะครับซึ่งเป็นคนเดียวกันกับที่คิดค้นวิธีการรักษาโรคพิษสุนัขบ้าโรคแอนแทรกเป็นผู้คิดค้นวิธีรักษาโรคเปปรินนะครับโรคระบาดในหม่อนไหมที่ช่วยเกษตรกรในยุคนั้นนะครับทุกวันนี้ทั่วโลกยังยกย่องหลุยส์ ปาสเตอร์นะครับในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์แก่สาธารณชนแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมักมองข้ามไปคือความเชื่อในพระเจ้าของเขาเพราะเขามีพ่อที่มีความเชื่อในพระเจ้าที่เข้มแข็งนะครับมีเรื่องหนึ่งนะครับจะเล่าให้ฟังนะครับชื่อเรื่องนักวิทยาศาสตร์นักอธิษฐาน แม้ว่าตอนนั้นนะครับหลุยส์ปาสเตอร์จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วแต่เขาก็ยังคงเป็นคนสุภาพถ่อมตนใช้ชีวิตเรียบง่ายมีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งเมื่อเขาเดินทางกลับจากการประชุมนักวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญในกรุงปารีสนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลกมาร่วมประชุมนะครับเมื่อเสร็จสิ้นการประชุมแล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่จะมาในมาดใหม่ๆทั้งสิ้นบางคนไปมาโดยเครื่องบินส่วนตัวมีรถยนต์คันงามรับส่งแต่สำหรับท่านหลุยส์ปาสเตอร์แล้วท่านยังคงโดยสารรถไฟชั้นธรรมดาชายหนุ่มผู้หนึ่งได้โดยสารรถด่วนไปกรุงปารีสมองหาที่นั่งในที่สุดก็ได้นั่งถัดจากชายชราผมหงอกผู้หนึ่งซึ่งกำลังอ่านหนังสืออยู่ชายหนุ่มคนนั้นนั่งลงและทักทายว่า อ่านอะไรอยู่หรือครับคุณตาชายชราตอบอย่างสุภาพโค้งศีรษะให้ว่าฉันกำลังอ่านคำอธิษฐานอยู่แล้วเธอเล่าจะไปไหนชายหนุ่มยืดอกอย่างภูมิใจว่าตนกำลังจะไปศึกษาที่สถาบันปาสเตอร์ในกรุงปารีสอันเป็นที่ที่เขามีส่วนคลี่คลายความลึกลับของจักรวาลด้วยผู้หนึ่งอาจารย์ผู้ที่จะสอนเขาคือหลุยส์ปาสเตอร์นักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเขากล่าวว่าสักวันหนึ่งหรอกครับชายหนุ่มพูดต่อไปเราคงจะได้ช่วยท่านให้หมดความจำเป็นที่ต้องมาเสียเวลากับการอธิษฐานในเมื่อนักวิทยาศาสตร์สามารถให้คำตอบและอธิบายสิ่งสารพัดได้ชายหนุ่มนั้นออกความเห็นว่าศาสนาเป็นเรื่องงมงายและการอธิษฐานก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเมื่อถึงสถานีที่ต้องลงชายหนุ่มแนะนำตัวเองขณะที่ลุกขึ้นเพื่อจะลงจากรถชายชราก็ลุกขึ้นด้วยฉันคงได้พบเธออีกหลายครั้งหรอกชายชราพูดพร้อมกับยกหนังสืออธิษฐานขึ้นหนีบที่รักแร้ฉันชื่อหลุยส์ปาสเตอร์ยินดีที่ได้รู้จัก การอธิษฐานด้วยความเชื่อคริสเตียนจึงได้พบความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ไม่มีการค้นพบใดของวิทยาศาสตร์จะยิ่งใหญ่กว่าพี่น้องครับผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่งนะครับเคยหนุนใจเกี่ยวกับการเฝ้าเดี่ยวหรือการเข้าเฝ้าพระเจ้าส่วนตัวประจำวันต้องเริ่มต้นจาก3ฝอด้วยกันฝอแรกคือการฝันคือฝันที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าและเป็นอย่างที่พระเจ้าประสงค์ฝอที่2คือการฝืนคือปฏิเสธธรรมชาติเนื้อหนังที่ฉุดรั้งไม่ให้เจริญเติบโตฝอที่3ก็คือฝึกคือการลงมือปฏิบัติขั้นตอนที่ทำให้เติบโตเข้มแข็งนะครับเราต้องใฝ่ฝันที่จะเป็นคนอย่างที่พระเจ้าประสงค์เราต้องฝ่าฝืนแรงโน้มถ่วงตามธรรมชาติที่อยากจะสะดวกสบายอยากสนุกและอยากทำตามใจของตัวเองเราต้องฝึกฝนตัวเราเองทั้งกายและจิตใจให้มีวินัยในการเข้าใกล้ชิดพระเจ้าในที่สงบเป็นประจำทุกวันเป็นการส่วนตัวจุดมุ่งหมายของการเฝ้าเดี่ยวพี่น้องครับหนึ่งนะครับพระเยซูต้องการเปิดเผยพระองค์เองแก่เรานะครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าในขณะนั้นพระเยซูทูลว่าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลกข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากคนมีปัญญาและคนฉลาดแต่ทรงสำแดงแก่พวกทารก ถูกแล้วข้าแต่พระบิดาพระองค์พอพระทัยเช่นนั้นพระบิดาของเราทรงมอบสิ่งสารพัดให้แก่เราและไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดาและไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตรและคนที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้รู้อย่างที่สองนะครับพระเยซูคริสต์ทรงต้องการให้เราเห็นและเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างจากพระองค์นะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทำเพราะสิ่งใดที่พระบิดาทำสิ่งนั้นพระบุตรก็ทำเหมือนกันและอีกที่หนึ่งบอกว่าเมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการแต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพระองค์ทรงให้เราได้รับเกียรติเพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาแจ้งแก่พวกท่านทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นเป็นของเราเพราะเหตุนี้เราจึงกล่าวว่าพระวิญญาณทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรานั้นมาแจ้งแก่พวกท่านอย่างที่3นะครับพระเยซูต้องการให้เรารู้จักการเติบโตฝ่ายวิญญาณโดยการเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระองค์นะครับพระเยซูต้องการให้เรารู้จักการเติบโตฝ่ายวิญญาณด้วยการเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระองค์ใน2เปโตรบทที่3ข้อ18บอกว่าแต่ขอพวกท่านจงเจริญขึ้นในพระคุณและในความรู้ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเราขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ทั้งในปัจจุบันและตลอดไปเป็นนิจอาเมนทีนี้เวลาใดที่เหมาะสมที่สุดพี่น้องครับอย่างแรกนะครับการใช้เวลาเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นที่สุดในชีวิตของเราเราจะต้องรู้จักใช้เวลาสงบเพื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่เสมอทุกๆวันเราต้องกำหนดเวลาหนึ่งเวลาใดไว้เป็นเวลาเฝ้าเดี่ยวอาจจะเป็นเวลาใดก็ได้ที่เหมาะสำหรับเรานะครับย้ำนะครับอาจจะเป็นเวลาใดก็ได้ที่เหมาะสำหรับเรานะครับอย่างที่สองนะครับคำแนะนำก็คือผู้เขียนสดุดีเห็นว่าเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาเช้านะครับในสดุดีบทที่5ข้อ1ถึง3นะครับบอกว่ายามเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงข้าพระองค์ยามเช้าข้าพระองค์เตรียมคำอธิษฐานหรือแด่พระองค์และเฝ้าคอยพระองค์อย่างที่3นะครับพระเยซูทรงวางแบบอย่างการเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าเสมอนะครับในพระคำของพระเจ้าในมาระโกบทที่1ข้อ35ถึง36บอกว่าในเวลาเช้ามืดพระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบและทรงอธิษฐานที่นั่นซีโมนและคนเหล่านั้นที่อยู่ด้วยก็ตามหาพระองค์ทีนี้นะครับมีคำแนะนำนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างในเวลาที่เราเฝ้าเดี่ยวเป็นเมนูฝ่ายวิญญาณนะครับอย่างแรกอธิษฐานขอพระเจ้าทรงอภัยโทษอย่างที่สองขอพระองค์ทรงช่วยในขณะที่ศึกษาพระคำของพระองค์อย่างที่3นะครับฟังหรือร้องเพลงคริสเตียนคิดถึงพระคำและสรรเสริญพระเจ้า4นะครับอ่านพระคัมภีร์ประจำวัน อ่านทั้งบทหรืออ่านเพียง 2-3 ข้อ หรือจะอ่านมานาประจำวัน ซึ่งเป็นบทเฝ้าเดี่ยวสั้นๆ แล้วบันทึกบทเรียนนะครับที่ท่านได้รับ แล้วก็ลองนำบทเรียนนั้นไปใช้ในชีวิตของท่าน และสุดท้ายนะครับ ถามพระองค์ว่าข้าพระองค์จะนำสิ่งที่ข้าพระองค์เรียนรู้แล้วมาใช้ได้อย่างไร แล้วก็อธิษฐานพี่น้องครับนี่คือเมนูฝ่ายวิญญาณที่แนะนำนะครับ ท่านจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้ แต่ถ้าท่านคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้จะช่วยท่านนะครับ ทีนี้นะครับจงฝึกหัดสิ่งเหล่านี้ให้เป็นนิสัยนะครับ อย่างแรกเมื่อพบข้อพระสัญญาใดๆ จงเริ่มขอ เมื่อได้เรียนรู้บทเรียนใหม่ จงเริ่มปฏิบัติ เมื่อพบคำสั่งของพระเจ้าจงเชื่อฟัง เมื่อพบว่าเราทำผิดจงสารภาพในทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับอยากจะฝากประโยคนึงที่ผมชอบมากจากมานาประจำวันนะครับ ซึ่งหนุนใจเราว่าจงคิดถึงพระคริสต์เป็นคนแรกในยามเช้า และเป็นคนสุดท้ายในยามค่ำคืน พี่น้องครับขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านนะครับ ให้มีความเข้าใจในหลักการในการดำเนินชีวิตคริสเตียน และการเรียนรู้พระคำของพระเจ้ามากขึ้นนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ